หยอง หยองเบิ้ลทำอะไรอ่ะลวนลามเปล่าฟ้องเร็ว
ยอมพี่ไปเถอะหยอง
หยองหยองโดนลวนลามแล้วนะครับ โดนพี่เบิ้ลลวนลาม
วันนี้
หยอง
อยู่ด้วยกันมันรู้สึกดี
เออ เบิ้ลเบิ้ล
ขอเถอะหยอง
เบิ้ล
เชื่อพี่
หยองเอาไง
หยอง
หยองหยองฟ้องเลย เบิ้ลลวนลามไหม ฮะ ฟ้องสิ
วันอะ2 วันแล้ว
โดนอะไรมั่งหยองโดนอะไรมั่ง หยองโดนอะไรมั่ง
อาชีพ
รู้ไหมว่าหลง หลงเหลือเกินตอนนี้รู้ไหมฉันหลง หลงรักเธอครั้งแรกที่เจอโอ้ยใจฉันลอย
ที่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวอย่างที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่า
พี่เพื่อนทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่กล้าจูบตัวจริงหยองไงกลัวมีดราม่าพี่ก็เลยแบบ นี่ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว พี่ขอกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยอันนี้น่ารัก น่ารักจังเลยจะไปไหว้ครูแล้ว
หยอง คนหน้าตาดีมักจะหูตึงจริงป่ะ
อะไรนะฮะ
หยอง พี่ถามว่าคนหน้าตาดีอ่ะมักจะหูตึงจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเลยครับ
เอ้า
อะไรนะ
คนหน้าตาดีหูตึงจริงไหมมักหูตึงจริงไหม
พูดใหม่ครับไม่ได้ยินครับ
โอ้ยเจ้าหน้าตาดีหลายเด้อ